ปรับอากาศแคเรีย save ค่าไฟแค่ใช้แอร์แคเรียรถมือสองคุณภาพดีต้องที่ คาร์ ยี่สิบสี่
สวัสดีครับสองทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีนะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงกับผมพบเอกผ่อนพงษ์เมตตาวันนี้อยู่ด้วยกันวันพุธที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพาไปดูวัยรุ่นป่วนเมืองกันก่อนนะครับมีนักเรียนขาสั้นสองสถาบันขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตีกันมาปรากฏว่ารถล้มไปโดนรถของชาวบ้านพังเสียหายเจ้าของรถเขาลั่นเลยว่าหลังจากนี้จะดำเนินคดีตามกฎหมายให้มาชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ กล้องหน้ารถของผู้เสียหายจับนาทีนี้นะครับจะเห็นนักเรียนชายขาสั้นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาไล่ตีกันครับสองสถาบันนะครับ เกิดขึ้นที่ย่านแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามด้วยพอมาถึงจุดกลับรถหมู่บ้านอุบลศรีรถของเด็กนักเรียนเฉี่ยวชนกับรถกระบะของผู้เสียหายแล้วมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันเนี่ยล้มลงแบบนี้นะครับจังหวะนั้นเนี่ยมีรถเมล์ที่ขับผ่านมาด้วยเคราะห์ดีเหลือเกินไม่ได้ หล่นลงไปล้มลงไปอยู่ใต้ท้องรถเมล์นะครับ แต่พอรถล้มแล้วก็ยังไม่หยุดครับเอาเข็มขัดเอาหมวกกันน็อกไล่ตีกันต่อสุดท้ายทิ้งรถวิ่งหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ ด้านคุณวิทูลเจ้าของรถกระบะที่เสียหายก็เล่าว่าขณะมายังจุดกลับรถก็หยุดรถรอได้ยินเสียงโวยวายแล้วแหละมองไปกระจกข้างเห็นกลุ่มนักเรียนไล่ทำร้ายกันมาเฉี่ยวกับรถของตนแล้วก็ไล่ตีกันต่ออีกพอเหตุการณ์สงบก็เลยลงไปดูความเสียหายเจอว่ากันชนด้านซ้ายและประตูซ้ายมีรอยขีดข่วนแบบนี้นะครับก็เลยไปแจ้งความวันนี้ที่สภ.บางปูแล้วเพื่อให้ตำรวจเรียกผู้ปกครองของกลุ่มผู้ก่อเหตุมาเจรจาเรื่องค่าเสียหายกันต่อไปครับ ยังคงเป็นที่สนใจหลังมีการออกมากล่าวหาว่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีไปเป็นชู้กับภรรยาของชาวบ้านนะครับล่าสุดกลับมีเอกสารพบว่าอดีตรองนายกท่านนี้ไปแจ้งความเอาผิดกับฝ่ายหญิงครอบครัวฝ่ายหญิงและสามีข้อหาฉ้อโกงครับ นี่เป็นเอกสารแจ้งความคืบหน้าคดีการสอบสวนสรุปสำนวนส่งอัยการที่สารวัตรสอบสวนสน.บางยี่ขันส่งไปยังอดีตรองนายกในฐานะผู้เสียหายนะครับที่แจ้งความฝ่ายหญิงครอบครัวฝ่ายหญิงและสามีฐานร่วมกันฉ้อโกง มีรายงานว่าอดีตรองนายกแจ้งความเพื่อต้องการเรียกสินสอดคืนเพราะว่าก่อนหน้านี้อดีตรองนายกพาหญิงสาวคนนี้ไปไหนมาไหนแบบเปิดเผยแนะนำกับใครต่อใครว่าสู่ขอกับหญิงสาวคนนี้มาแล้วทำให้อดีตรองนายกแจ้งความเพื่อเรียกทรัพย์สินและสินสอดคืนทั้งหมด ด้านทนายตั้มหรือว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดในฐานะผู้ได้รับมอบอำนาจจากสามีเป็นโจทก์ฟ้องแพ่งเรียกค่าตอบแทนอดีตรองนายกบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าไม่มีอะไรนะครับเป็นการสร้างเรื่องเพื่อหาเหตุเอาเงินคืนจากนี้ตนเตรียมจะดำเนินคดีกลับรองนายกฐานแจ้งความเท็จรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องพร้อมจะให้การช่วยเหลือลูกความของตนในคดีฉ้อโกงที่ถูกแจ้งความด้วยครับ พูดถึงคดีก็ต้องมาดูคดีของนายตู้ห่าวนะครับนายชูวิทย์ยังคงเดินหน้าครับบุกไปที่กระทรวงยุติธรรมไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าทำไมตำรวจถึงยังไม่แจ้งข้อหาฟอกเงินกับนายตู้ห่าวสักทีนอกจากนี้ยังมีพยานบุคคลรายสำคัญที่ถูกพยายามปิดปากไม่ให้ให้ข้อมูลด้วยครับ นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นำเอกสารคดีตู้ห่าวไปให้คณะทำงานของกระทรวงยุติธรรมและสอบถามความคืบหน้าคดีเพราะว่าติดใจเรื่องที่ยังไม่มีการแจ้งข้อหาฟอกเงินกับนายตู้ห่าวแต่ไปแจ้งกับผู้ร่วมขบวนการแทนและข้อหาที่เจ้าหน้าที่แจ้งนายตู้ห่าวมีแค่ยาเสพติดเท่านั้นนะครับนอกจากนี้พบว่าพยานปากเอกที่รู้เห็นเรื่องเส้นทางการเงินของนายตู้ห่าวรวมถึงเห็นยาเสพติดถูกผู้ต้องหารายหนึ่งไปเสนอทรัพย์สินเงินทองเพื่อปิดปากไม่ให้ให้ปากคำในคดีนี้ก็เลยอยากเรียกร้องให้ตำรวจอัยการดำเนินการเพิกถอนประกันของผู้ต้องหารายนี้ ขณะที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองได้เชิญตัวประธานมูลนิธิในพื้นที่เชียงใหม่สี่มูลนิธิมาสอบปากคำที่อาคารศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่หลังสืบสวนขยายผลพบว่าสี่มูลนิธิเชื่อมโยงกับธุรกิจทุนจีนสีเทา หลังจากนี้จะประสานไปยังผู้ว่าเชียงใหม่ให้พิจารณาร้องขอให้ศาลสั่งยกเลิกมูลนิธิและดำเนินคดีอาญากับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ เรื่องนี้ก็ดำเนินคดีเช่นกันนะครับครูสาวหอบหลักฐานไปแจ้งความหลังถูกมิจฉาชีพหลอกปล่อยห้องเช่าพอโอนเงินไปแล้วโดนบล็อกทันทีครับพบว่ามีผู้เสียหายหลายรายเลยครับ นางสาวกัญญาวีและนางสาวณัชชาครูโรงเรียนบ้านเชิงดอยสุเทพตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่เอาหลักฐานเอกสารไปร้องเรียนกับสื่อมวลชนแล้วก็ไปแจ้งความที่สภ.ช้างเผือกหลังถูกมิจฉาชีพอ้างตัวเป็นครูหลอกปล่อยห้องเช่า คุณครูผู้เสียหายบอกว่าเนื่องจากวันที่ สามถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้จะมีการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ที่จังหวัดน่านหลายโรงเรียนในทุกภูมิภาคก็เลยแห่กันไปจองห้องพักพานักเรียนไปร่วมกิจกรรมการแข่งขันนี้จนโรงแรมที่น่านเนี่ยเต็มไปหลายแห่งปรากฏว่ามีมิจฉาชีพฉวยโอกาสหลอกลวงด้วยการแอบอ้างว่าเปิดให้เช่าบ้านพักแต่สุดท้ายพอโอนเงินให้ไปแล้วมิจฉาชีพก็บล็อกแชทหนีลอยนวลพอตรวจสอบพบว่ามีผู้เสียหายอีกหลายรายนะครับครูสาวก็ฝากเตือนไปยังโรงเรียนอื่นๆให้ตรวจสอบให้รอบคอบก่อนจะโอนเงินไปให้ ก่อนจะไปร่วมกิจกรรมที่ต่างจังหวัดจะได้ไม่ถูกหลอกตกเป็นเหยื่อแบบนี้ครับ ว่าด้วยเรื่องตลาดการเมืองยังคงคึกคักนะครับแม้นายกจะยังไม่ยอมตอบว่าจะอยู่จนครบวาระหรือว่าจะยุบสภากันแน่เราก็เห็นบรรยากาศของสสที่ไหลไปไหลมานะครับย้ายพรรคย้ายขั้วกันอย่างวันนี้พรรคภูมิใจไทยก็เปิดตัวสมาชิกใหม่ครับ นายอนุทินชาญวิรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขับรถตุ๊กๆไฟฟ้ารอบพรรคให้นายพุทธิพงศ์ปุณกันและว่าที่ผู้สมัครสสกทมบางส่วนของพรรคภูมิใจไทยนั่ง ก่อนจะนำทั้งหมดไปที่ชั้นสองของที่ทำการพรรคเพื่อทำกิจกรรมเปิดตัว วันนี้ไม่เพียงแค่เปิดตัวนายพุทธิพงศ์ร่วมงานกับภูมิใจไทยนะครับแต่ยังมีนายวีรกรคำประกอบและนายทีฆพลทวีเกื้อกูลกิจเข้าเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยด้วย คุณอนุทินให้การต้อนรับครับแล้วก็สวมแจ็คเก็ตให้จับมือ shake hand แบบนี้ต้อนรับเข้าพรรคภูมิใจไทยบรรยากาศชื่นมื่นทีเดียวครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับคุณผู้ชมมีสินค้าหลายรายการที่ขอปรับขึ้นราคาแต่กรมการค้าภายในขอความร่วมมือบอกว่าให้อั้นไว้ก่อนตรึงราคาไว้ก่อนครับ อธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าตอนนี้มีผู้ผลิตสินค้าขอปรับราคาหลายรายเช่นกลุ่มผลิตภัณฑ์ซักล้างแต่ยังไม่ได้อนุญาตนะครับโดยยังขอความร่วมมือให้ตรึงราคาไปก่อนยอมรับว่าต้นทุนการผลิตสูงขึ้นจริงๆทั้งค่าไฟฟ้าและอัตราแลกเปลี่ยน ส่วนการดูแลสินค้าจากจีนหลังเปิดประเทศโดยเฉพาะกลุ่มสินค้าเกษตรตอนนี้สถานการณ์ยังเป็นปกติแต่จะจับตาอย่างใกล้ชิด ด้านเอกชนสามสถาบันหรือว่ากกรไฟเขียวต่ออายุสินค้าควบคุมห้ารายการที่จะหมดอายุวันที่ยี่สิบสี่มกราคมนี้ต่อไปอีกหนึ่งปีนะครับจนถึงยี่สิบสี่มกราคมปีหกเจ็ด มีหน้ากากอนามัยใยสังเคราะห์เพื่อผลิตหน้ากากอนามัยแบบสปันบอนแอลกอฮอล์เจลล้างมือและกระดาษที่นำกลับมาใช้ใหม่รวมถึงไก่และเนื้อไก่ ส่วนสินค้าอีกห้าสิบเอ็ดรายการยังคงไว้เป็นสินค้าควบคุมเช่นเดิมครับ ไปดูข่าวดีของคนญี่ปุ่นกันบ้างนะครับเมื่อบริษัทแม่ของยูนิโคลประกาศจะขึ้นค่าจ้างขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยให้พนักงานต่อสู้กับวิกฤตเงินเฟ้อครับ บริษัท Fast Retailing จำกัดนะครับผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีกสัญชาติญี่ปุ่นซึ่งเป็นบริษัทแม่ของยูนิโคลประกาศปรับขึ้นค่าจ้างให้พนักงานสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอาไว้ต่อสู้กับวิกฤตเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นถือว่าเป็นบริษัทแรกที่ตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของนายกรัฐมนตรีที่เรียกร้องให้บริษัทต่างๆขึ้นค่าแรง หลังประกาศขึ้นราคาค่าจ้างนี้ราคาหุ้นของ Fast Retailing ในตลาดหุ้นโตเกียวปรับตัวขึ้นถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าก็สิบสตาร์บันเทิงมีประเด็นอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษเดี๋ยวมาฟังกันกับคุณทิชาพัชรวรรณครับ
หนึ่งวันที่คุณจะ insight หนึ่งวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์ หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษกับการตีซี้เซเลบริตี้คลุกวงในไขทุกความลับไปกับแมทธิวดีในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเริ่มตีซี้หนึ่งเมษายนแล้วหนึ่งวันของคุณจะเปลี่ยนไป
แถวหน้าเรื่องความสวย แถวหน้าเรื่องความแกร่ง
ออกกำลังกายอย่างนี้สิบนาทีก็ถึงแล้ว
แถวหน้าเรื่องการลงทุน
โลกยุคนี้เราไปถึงคริปโตเคอเรนซี
พบรายการทอล์กสร้างแรงบันดาลใจไปกับสามสาว ไปพบกับมุมมองใหม่ของความเป็น lady The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า ทุกวันเสาร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เจาะลึกแนวคิด
อ๋อ เราไม่รู้ว่าธุรกิจคืออะไรด้วยซ้ำ
เข้าถึงตัวตน
หนูก็ไปกราบขอร้อง
สนับสนุนโดยดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิก
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศมาฝากกันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ บอกเลยว่าต้องขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่คนสวยอย่างไอซ์อภิษฎาค่ะ ได้คลอดลูกสาวคนแรกแล้วค่ะ หลังจากปล่อยให้แฟนๆลุ้นกันอยู่นานนะคะ ว่าเมื่อไหร่นักแสดงสาวไอซ์อภิษฎาจะให้กำเนิดลูกคนแรกสักทีค่ะ ล่าสุดคุณแม่ไอซ์ก็ได้แจ้งข่าวดีนะคะ ว่าได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์รูป เผยโฉมลูกน้อยน้องเลอาใน ไอ จี ภาพนี้เลยนะคะ พร้อมกับบอกน้ำหนักแรกคลอดถึง สามกิโลครึ่งค่ะ ข้ามมาที่คุณพ่อป้ายแดงอย่างเดย์ไทเทเนียมกันบ้างนะคะ ที่วันนี้ภรรยาสุดสวย น้ำหวานเขมจิรา ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรก ซึ่งเจ้าตัวก็โพสต์ภาพขณะอยู่ในห้องคลอดค่ะ พร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวที่เพิ่งลืมตาดูโลก Gossip Star บันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกครอบครัวที่ได้สมาชิกใหม่เพิ่มด้วยนะคะ มาต่อที่เวที Campus Star ค่ะ ที่น้องๆผู้เข้ารอบจากทั้ง สี่ ภาคนะคะ ตั้งเข้าคอร์สเรียนการแสดงกันแบบโอ้โหติวเข้มสุดๆไปเลย เพราะว่าต้องมาประชันกันในรอบ final วันอาทิตย์นี้ค่ะ เข้าคอร์สสุดเข้มข้นเลยนะคะสำหรับผู้เข้ารอบ Campus Star สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ ภาคค่ะ ที่ต้องติวเข้มปรับบุคลิกภาพเสริมความมั่นใจ พร้อมทั้งยังได้เรียนการแสดงเบื้องต้น เพื่อนำไปปรับใช้ในการแข่งขันรอบระดับประเทศค่ะ ซึ่งน้องๆแต่ละคนก็ต่างตั้งใจเรียนกันอย่างเต็มที่เลยนะคะโดยการเวิร์กช็อปการแสดงของน้องๆ Campus Star ทั้ง ยี่สิบสาม คน ใช้ระยะเวลาถึง สอง เดือนครึ่งค่ะ โดยมีคุณครูที่สอนการแสดงนั่นก็คือครูหลีเจินและครูเจสสิก้านะคะ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลาย และในช่วงสุดท้ายของการเวิร์กช็อปจะมีการประเมินผลด้านการแสดง เพื่อเก็บคะแนนนำไปรวมในรอบตัดสินด้วยค่ะ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีมากๆค่ะ เพราะว่าเราได้แบบพอได้ทำกิจกรรมที่มาในภายในสองวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าได้รู้จักคนมากขึ้น แล้วก็เพื่อนๆที่ได้เข้าประกวดด้วยกัน ก็เหมือน friendly หมดทุกคนนะคะ แล้วเราก็ได้แบบรู้จักเขามากขึ้นด้วยค่ะ
ตรงนี้เราได้ไปเต็มๆเลยครับ ทางด้านการเดิน การมอง การสังเกตทุกๆ ด้าน การสัมผัสในร่างกายเราต่างๆ เราก็ได้เปลี่ยนมุมมองของตัวเองไปอีกแบบเลยครับ สนุกมาก สนุกจริงๆ เวลาที่เราซ้อมหรือว่าคุณครูสอนพวกเราก็เต็มที่ครับ ตั้งใจกันมากๆเลยครับทุกคนเลย ขอกำลังใจให้พวกผมมูแคมปัสสตาร์ภาคเหนือด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับงาน Campus Star สองพันยี่สิบสอง ในรอบ final นะคะ จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคมนี้ เวลาบ่ายโมงค่ะ ที่ชั้นหนึ่งโซนอีเดน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ งานนี้เนี่ยพบกับพี่เต๋าสมชาย มุกพิชนา ตู่ภพธร และก็น้องแองจี้ด้วยนะคะ มาร่วมลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ และมาให้กำลังใจผู้เข้าประกวดกันได้ค่ะ ข่าวนี้ข้ามไปที่วงการ เคป๊อป กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าสี่สาว Blackpink ค่ะ ก็มีข่าวดีประกาศออกมาค่ะ ว่าพวกเธอจะได้ขึ้นเวทีโคเชล่าในปีนี้ ในฐานะของ Headliner ค่ะ เป็นเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่เลยนะคะ ที่หลายคนเนี่ยรอคอยสำหรับโคเชล่าซึ่งวันนี้ได้เปิดเผยรายชื่อศิลปินที่จะเข้าร่วมในปี สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการค่ะ งานนี้ศิลปินที่หลายคนลุ้นกันว่าจะได้ขึ้นเวทีนี้อีกครั้งหรือไม่ อย่างสี่สาววง Blackpink นะคะ ก็มีชื่อเป็น Headliner หรือวงดนตรีหลักค่ะ ที่จะเป็นไฮไลท์ในแต่ละวันของงาน กลายเป็นศิลปิน K-pop วงแรกในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว Blackpink เคยได้ขึ้นบนเวทีโคเชล่ามาแล้วในปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่ Blackpink ได้เป็นศิลปินหลัก แล้วก็ได้โชว์แบบจัดเต็มกว่า หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่เวทีลูกโลกทองคำนะคะ ที่ประกาศผลไปแล้วเมื่อเช้านี้ ซึ่งปีนี้นักแสดงเชื้อสายเอเชียอย่างมิเชลโยก็คว้ารางวัลใหญ่ไปครองค่ะ งานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำหรือว่า Golden Globe Awards ครั้งที่ แปดสิบ ในปีนี้นะคะ มีทัพดาราฮอลลีวูดตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างมากมายเลยค่ะ ซึ่งรางวัลใหญ่ในงานเนี่ยก็ตกเป็นของสตีเวน สปิลเบิร์กนะคะ ในสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมกับเรื่อง The Fabelmans ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ยังคว้ารางวัลสูงสุดของงานด้วย นั่นก็คือภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ประเภทภาพยนตร์ดราม่าไปครองค่ะส่วนอีกรางวัลที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือมิเชลโยนะคะ นักแสดงตัวแม่เชื้อสายเอเชีย ที่คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ประเภทภาพยนตร์เพลงหรือตลก จากเรื่อง Everything Everywhere All at Once ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคว้า เอ่อ เป็นการคว้ารางวัลลูกโลกทองคำครั้งแรกของเธออีกด้วย ปิดท้ายวันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาเตาแก๊สแบบไฟแรงๆ ในราคาเบาๆ ของแถมอีกมากมาย วันนี้เรามีมาฝากกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีเตาแก๊สสแตนเลสหัวคู่จากโฮเมกรุ่น ดี สองศูนย์หนึ่งแปด สองหัวเตาทำเมนูพร้อมกันได้ สอง อย่าง หัวแรกเป็นหัวเตาเทอร์โบค่ะที่ทำเป็นผัดผักเต้าหู้ทอดใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแค่นี้เองค่ะ ก็สามารถทำเมนูทุกอย่างได้ง่าย ๆ แบบนี้ ส่วนอีกหัวหนึ่งนะคะ เป็นหัวเตาอินฟราเรดที่กำลังทำเมนูต้มไข่พะโล้หมูตุ๋นนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ รับประกันสินค้าให้ถึง หนึ่ง ปีเต็มค่ะ และโปรโมชั่นวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสั่งซื้อเตาแก๊สสแตนเลสหัวคู่โฮเมกรุ่น ดี สองศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งเตา รับเพิ่มไปเลยค่ะ กับเตาแก๊สสแตนเลสหัวเดี่ยวอีก หนึ่ง เตา และยังไม่พอนะคะ มีกระทะ non-stick ขนาด สามสิบสองเซนติเมตรให้อีก หนึ่งใบ แต่ยังไม่หมดค่ะ ตรงนี้เราแถมเพิ่มเป็นกล่องเก็บอาหารสแตนเลสพร้อมฝาปิดไปอีก ห้า ใบ ห้า ขนาด มูลค่าสินค้ารวมของแถมทั้งหมดปกติราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยยี่สิบ บาท แต่ทั้งหมดวันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น กดด่วนเลยนะคะที่ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์หกหก ค่ะ
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ยังไงรีบโทรกันได้เลยนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ดิฉันนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
เห็นการเรียกว่าการสอนการอบรมการติวเข้มเหล่าคนที่เข้าร่วมแคมปัสสตาร์นี่น่าติดตามนะครับว่ารอบต่อๆไปนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ววันอาทิตย์นี้รอบ final แล้วนะคะก็คือพี่เต๋าสมชายกับน้องมุกพิชนาเนี่ยจะมาช่วยผู้เข้าแข่งขันในรอบสุดท้ายด้วยการทำการแสดงด้วยกันแล้วก็จะตัดสินในวันนั้นเลยค่ะ
อืม อืม โอ้ครับอ่ะเดี๋ยวติดตามกันนะครับขอบคุณนะครับคุณนิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ